ไปขอชิมหน่อย ที่ร้านโกฮงนะฮะ หมึกทอดกระเทียมราดข้าวนี่หกสิบบาท จานนี้แค่หกสิบบาทมาจ่ายกันได้เลย อืม
ที่มันหอมนะเพราะว่าเราต้องเอาไปคั่วก่อน
จานโคตรใหญ่ห้าสิบบาท ข้าวนุ่มหอมกะปิ หมูหวานนี่ทำมาดีเลย กินกับข้าวคลุกกะปินี่โคตรเข้ากัน แล้วตัดเปรี้ยวด้วยนี่มะม่วง และมะนาว คำนี้ไป
ร้านโกฮงโภชนานะครับ พิกัดจะอยู่บริเวณทางขาออกของบ้านเพนะครับ แล้วก็เป็นร้านร้านรับรับบ้างไม่รับบ้างครับ แล้วก็ที่ที่ร้านนะครับเปิดพิกัดใน จี พี เอส search คำว่าโกฮงโภชนาก็จะเจอเลยครับ ที่ร้านเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึงบ่ายสามโมงเย็นครับเอ่อเมนูแนะนำก็จะเป็นข้าวคลุกกะปิหมึกทอดกระเทียมแล้วก็กะเพราเนื้อสับ
อันนี้อร่อยมาก หมึกทอดกระเทียมราดข้าวนี่หกสิบบาท